ทางกระทรวงวัฒนธรรมกรมศาสนานะคะก็ได้ มอบกิตติบัตรประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกให้กับบุคลากรทางช่องสามค่ะซึ่งผู้ที่ได้รับเกียรติบัตรประทานมีคุณดวงรัตน์รองผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่องสาม
ค่ะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะอนุโมทนาบุญกับพี่แหม่มเพชรีด้วยนะคะจากรายการทำในใจนะคะ
ค่ะแล้วก็นักแสดงนะคะโบ๊ทธาราแฟรงกี้ค่ะซึ่งเมื่อต้นปีคือวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางสถานีเองค่ะก็ได้จัดให้มีการเจริญสมาธิภาวนาสู่สันติภาพ สิบห้า นาทีถวายอาจาริยบูชาเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าทางองค์การยูเนสโกค่ะได้ประกาศยกย่องหลวงปู่มั่นเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดค่ะที่ต้องการอยากทราบประวัติเพิ่มเติมของหลวงปู่มั่นเองเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะที่ห้องสมุดออนไลน์เว็บไซต์หลวงปู่มั่น ดอท ดี อาร์ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ที่ขึ้นอยู่บนนี้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าท่านเองก็หลายคนอยากว่าเอ๊ะท่านประจำอยู่วัดไหนยังไงจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้อยู่ประจำที่วัดใดวัดหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
คะก็ลองเข้าไป
ค่ะ
search ดูได้นะคะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ